มาด้วยความเร็วสูงสุด
เห็นหน้านักบินไหมครับ และโบกมือนักบินหน่อย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นังปฐวีปภาสังตยจักุตตาวิหาเรมุรัตติง เอพระมนาเตสังพุทธังโลกังเอเตเตโตเตจะมัมปารยันตุนัมมัตตุพุทธาน
ประธานนั่งเรียบร้อยครับดุริยางค์เต็มตัวครับพิธีกรจะสั่งแสดงความเคารพธงชาติครับทุกท่านแสดงความเคารพธงชาติครับ
68 ในวันเสาร์ที่ 11 มกราคม 2568 เพื่อตอบสนองนโยบายการจัดงานวันเด็กแห่งชาติของรัฐบาล ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อเด็กและเยาวชนของชาติ
ที่จะถ่ายคลิปนะคะ เพื่อที่จะไปประชาสัมพันธ์ให้กับน้องๆที่อยู่ทางบ้านได้ดูกันด้วยทีเดียวค่ะ
ครับระหว่างที่เรา
ไก่มาแล้วค่ะ แล้วขออนุญาตเรียกคุณอานะคะ
ให้ถูกมากกว่าเดิม
ค่ะ
จากอากาศยานทั้งสามแบบเลย
สามแบบเลยทีเดียว
มีอะไรบ้างที่มาบินให้น้องชมในวันพรุ่งนี้
F16 ค่ะพี่ปู มาจากที่เดิมค่ะ มาจากเชียงใหม่แล้วก็มาประกาศและการบินแห่งชาติ
ที่พี่ไปกับเป็นพันคันน่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่ส่งสัญญาณมาแล้วว่า
ใช่
ถ้าภาษาเราบินเขาเรียกว่าแท็กซี่
ถูกต้อง
ถ้าภาษาชาวบ้านเรียกว่าอะไรเรียกว่าอะไร
เรียกว่าแว้น
แว้นไม่ใช่สิเด็กแว้นนั่นสามล้อสามล้อซิ่งเมืองโคราชนะครับเครื่องบินมีแค่สามล้อนะฮะ
ถูกต้องอันนี้คนขับสามล้อ
คนขับสามล้อนะครับ
คืบคลานเหรอพี่ปูบอกว่าคืบคลาน
เดี๋ยวจะคลืบคลาน
นี่นะครับ
เรา
ลงมาแล้ว
เสียงปรบมือให้กับพี่เล็กครับพี่หัวตุ้ยโอ้โหสุดยอดจริงๆเลยนะฮะวันนี้
จากระบบของเครื่องบินเราค่อนข้างจะซับซ้อนนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นนักบินเนี่ยก็ได้รับการฝึกฝนนะครับรวมไปถึง ต้องมีความชำนาญนะครับในการปฏิบัติภารกิจเพื่อให้การปฏิบัติภารกิจทุกภารกิจ
โอ้โหปรบมือไม่ไหวน้องๆเนี่ยไม่ได้ยินเราแน่นอนไม่ได้ยินเราแน่นอนนะใส่หมวกอยู่
สถานการณ์ด้วยครับเดี๋ยวยังมีอีก 2แบบนะครับน้องๆครับเดี๋ยวเรามาสัมผัสตัวจริงๆตัวเป็นๆกับนักบินกันนะฮะเดี๋ยวนักบินจะเข้าไปรายงานกับท่านผู้จัดการก่อนนะครับอาไก่นะถึงภารกิจที่สำคัญเดี๋ยวพี่จะสัมภาษณ์นะครับ
ค่ะ ค่ะ อาไก่ค่ะ มีหลายท่านนะคะก็จะอยากถามนักบินว่าพี่ม้วนตัวหลายรอบนี้นะคะปวดศีรษะหรือเปล่า
เดี๋ยวได้เลยนะครับนะ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็นแอร์โชว์ที่
จุใจมากๆค่ะ
จูใจ ระยะเวลาที่เราเฝ้ารอเนี่ยโอ้คุ้มค่ากับการรอคอยนี่มีเพียงแค่นะครับเครื่องนะ
ใช่แล้วค่ะ
F16 นะยังเหลือกริปเพ่งกับ AT6 อีก2แบบ
F16 เท่านั้นใช่ค่ะ ใช่ค่ะ F16 ยังจุใจขนาดนี้นะคะและว้าวขนาดนี้นะคะอีกสักพักหนึ่งอีกชั่วโมงหนึ่งจะเป็นกิฟเพนนะคะจะว้าวขนาดไหน
ครับผม ครับ มีหลายคนฝากคำถามผมมาว่า
ว่า
นักบินที่ลงมาเนี่ย
ค่ะ
โสดหรือเปล่า
โอ้โห หนูก็อยากทราบด้วยค่ะพี่ปูค่ะแอบกระซิบถามให้หนูนิดนึงนะคะ
ครับครับเดี๋ยวเรียนเชิญนะครับ น้องนักบินนะครับ
นาวาอากาศตรีค่ะสมัชชาคุณมาศนะคะ
คอซ้ายคือ
นาวาอากาศตรีพิชชูกิจกุลค่ะขอทรายพิกเล็ตนะคะ
ครับพิเลตนะครับพิเลต นะครับ เดี๋ยวจะได้สัมผัสกับเขาตัวเป็นๆนะครับ เชิญทางนี้เลยครับโอ้
เมื่อสักครู่นะคะ
ดูท่าทางเดินไม่เหนื่อยเลยนะครับ
<laughs> ค่ะ
มีหายใจแรงเล็กน้อย นะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปรายงานตัวกับท่านผู้บัญชาการก่อนแล้วเดี๋ยวพี่จะสัมภาษณ์นะครับนะ
ค่ะ เวลารวมบินกว่า 800 ชั่วโมงนะคะบินเฉพาะแบบ 528 ชั่วโมง
ครับ โอ้โหออร่าหล่อมากนักบินหล่อไหมครับขอความหล่อขอเสียงปรบมือดังๆ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ลงมือทำกันอย่างสุดความสามารถค่ะ เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะคะ
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่ธนิตด้วยนะคะทุกโอกาสคือการเรียนรู้พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเอง
นี่จ้า แม่นะครับ
พูดได้สอดคล้องกับวันเด็กของท่านนายกเลยจริงๆนะคะ
ใช่เลย นะครับเป็นโอกาสนะครับนะ
ค่ะ
ซึ่งบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาอีกนะครับอ้าวเดี๋ยวการแสดงในชุดต่อไปจะเป็นอะไรนะครับ
เป็นการแสดงชุดชัยมงคลค่ะพี่ปูคะ
ครับ ซึ่งเป็นการแสดงของน้องๆจากกองเรียนทหารอากาศและโรงเรียนจ่าอากาศใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ การแสดงชุดชัยมงคลนี้นะคะเป็นการแสดงอันทรงพลังอันยิ่งใหญ่ของกองทัพอากาศซึ่งเป็นการผสมผสานศิลปะการต่อสู้แบบนักรบไทยกับเครื่องดนตรีที่ใช้ในศึกสงครามโบราณและดนตรีสมัยใหม่โดยมีผู้แสดงทั้งหมด 110 ท่านนะคะการแสดงแบ่งออกเป็น 6 องค์ที่จะเล่าเรื่องราวการเตรียมพลการเคลื่อนทัพและการแปรขบวนที่แสดงถึงความเข้มแข็งความสามัคคีการออกรบอย่างห้าวหาญและชัยชนะอันยิ่งใหญ่จบด้วยการเทิดไท้องค์ราชันและเคลื่อนทัพกลับอย่างสง่างามค่ะ
ครับก็ขอเสียงปรบมือให้กับชุดการแสดงชัยมงคลณบัดนี้ครับ พี่ก้าวครับมีทีมงานที่จะให้ข้อมูลไหมครับ
ค่ะ รบพร้อมด้วยกลองสะบัดชัยที่เสริมพลังใจและดนตรีอันเล้าใจ ซึ่งควบคุมนะคะและออกแบบการแสดงโดยนาวากาศเอกสาธิตชีวางกูลค่ะ รวมระยะเวลาในการฝึกซ้อมกว่า 8 เดือนเลยทีเดียวนะคะ
ขอบคุณครับพี่ปูครับ
ค่ะซึ่งการแสดงชุด
นะครับ 2-1 นะครับนะ 2-1 น่าจะเป็นฝั่งซ้ายนะครับในการที่
นกเอี้ยงทองหรือนามเรียกขานไมนัส
ไมนัสนะครับนะอ้าวนะครับเพื่อที่จะให้เกิดอรรถรสในการชมนะครับเดี๋ยวผมขอเรียนเชิญพิธีกรกิตติมศักดิ์นะครับจากกรมการทหารอากาศเมื่อกี้พี่เอ็มก็บอกว่าถ้าจะเรียกอะไม่ต้องเรียกผมเรียกนักบินเลยพี่ก็กลัวไม่ได้ยิน
เอ๊ะกิฟเพนนี้มาจากบิน41จังหวัดเชียงใหม่ นักบินนะคะนาวากาศตรีสมัชชาคุณมาศหรือน้องมัชฉะนั่นเองค่ะ
บินแบบโฉบๆแต่วันนี้
เราจะมาทำท่าทางด้วย aerobatic ด้วย
เอาละครั้งแรกเลยนะครับครั้งแรก C130 นี่คือความหวังของหมู่บ้านเลย
เพราะว่าเขาไปได้ทุกที่จริง
เขาไปทุกที่ปฏิบัติได้ทุกภารกิจ
ถูกต้อง
น้ำไม่ไหลไฟดับไฟไหม้ทุกอย่าง
อ้าวขึ้นมาแล้วนะครับ
เอามาแล้วพี่บอลไปครับผมโอ้โห วิ่งขึ้นไม่ไหวเลยนะครับ
โอ้โห
นี่นะครับ
เสียงเขาเบามากนะ
เสียงเบาแต่ว่าขุมกำลังกว่า 1,800 แรงม้าความเร็วไม่แพ้ ไม่แพ้กับ F16 Gripen นะครับบินได้เร็วบินได้ไกลปฏิบัติได้หลายภารกิจด้วยนะครับสำหรับ AT6 นะครับคุ้มค่าเป็นที่สุด
เป็นเครื่องบินที่ทันสมัยมากนะครับไม่ว่าจะเป็น
ใช่ครับ
glass cockpit นะฮะ
คืออะไรครับคืออะไรครับการ cockpit
คือเราบินด้วยเหมือน
กระจก
จอเป็นกระจก
อ๋อเป็นจอเป็นจอ
เป็นจอ
เป็น iPad เป็นพูดอย่างนี้เลยเป็น iPad ตั้งอยู่ที่หน้านักบินเลยนะครับ
ทันสมัยมากนะครับ
ครับผมนักบินไม่ต้องบินนะครับแค่กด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 ใช่ไหมฮะเป็น iPad อ๋อบินด้วยนะครับ
ครับผมครับแล้วเขาก็จะมาโชว์ตัวให้กับเราได้รับชมนะครับสำหรับเครื่องบิน AT6TH นะฮะจากฝูงบิน4นะครับกองบิน 41 จังหวัดเชียงใหม่ฮะ
ด้วยท่าด้วยท่าด้วยท่า ถ้าไม่ทำจะเลยแล้วนะฮึบ
นี่มันโชว์ตัวเบาๆ
บินมาโชว์ตัวสังเกตด้านล่างไหมฮะสังเกตด้านล่างนะจะมีอะไรตุ่มๆติดอยู่ นั่นคือกล้องถ่ายรูป
ไม่ออกแล้ว กล้องถ่ายรูปคือเราติดกล้องได้ด้วย
พี่บอมบินผ่านเพื่อถ่ายภาพพวกเรา
ถ่ายภาพพวกเรา
เป็น
เก็บไว้เป็นที่ระทึกนะฮะ
เดี๋ยวพี่บอมลงมาจะเอาภาพนั้นมาแจกเราอ้าวละนี่เป็นไงฮะทำการเลี้ยวไต่ด้วย
ไปแล้วนะครับ
ด้วยเขาเรียกว่าท่าอะไรนะฮะ
อันนี้เนี่ยเขาเลี้ยวไต่จะมาจากตัว
จะมาจาก
เพื่อให้เราได้รับชมการแสดงต่อไป
ก็คือการ
4 point roll
4 point roll คือ
เราจะบินแบบ4จังหวะหมุน
4จังหวะครับไม่ใช่เครื่องยนต์นะฮะ
แล้วเป็นการไปยังไง
หมุนแบบหมุนแล้วหยุดหมุนแล้วหยุดหมุนแล้วหยุด1 2 3และ4โอ้โห
โลนะครับสำหรับเครื่องบิน AT-6 นะฮะ
แม่
บอกเลยว่านักบินนี่ต้องเป๊ะมากนะมันไม่ได้หยุดกันง่ายๆนะครับ
สุดยอดนะครับ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับท่านี้ปกติ ถ้าผมทำผมบอกเลยว่า
ยังไงฮะ
ครับจาก 1,000 นะครับจะเหลือ 500 ทันทีนะฮะ
อยากให้น้องๆดูใกล้ๆไง
เอาละครับ ใช่อันนี้พี่บอมบินคนเดียวเลยนะครับบินคนเดียวเลยวันนี้ไม่มีที่นั่งหลังนะครับก็พี่บอมเนี่ยเป็นครูการบินด้วย
พี่บอมบินคนเดียวนะครับนี่ นักบินภาษา ใช่
ชั่วโมงบินรวมเนี่ย 2,000 ชั่วโมงนะครับ
ถูกต้องโหเยอะมาก
1,978.275 ชั่วโมงนะครับ
ความสามารถนี้ไม่ต้องพูดถึงแล้วครับและอีกต่อไปครับเขาจะทำท่าต่อไปคือ aileron roll ครับวันนี้เขาจะมากี่รอบช่วยกันนับนะฮะ aileron roll นะครับ ไปแล้ว
พ่วงสุวรรณฮึบจุ๊บฮึบ นี่ฮะสองรอบนะรอบเดียวไม่พอนะครับแม
นี่
่
มาช้าๆ
มานิ่มๆนุ่มๆแต่ว่าบอกเลยว่า ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ถูกต้องภาษานักบินเขาเรียกมือโตมือโต
ยังไม่เคยเห็น AT6 หมุนที่ไหนมาก่อนนะครับเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกัน
เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะ
เพิ่งรู้ว่า AT6 หมุนได้เหมือนกันนะครับผม เอาละและจะกลับมาอีกหนึ่งครั้งนะครับเพื่อบินช้า
เมื่อกี้เราว่าเฮ้ยช้าแล้วเขาบอกว่าช้าได้มากกว่านี้อีก
ๆช้าได้มากกว่านี้อีก
เดี๋ยวให้ดูชัดๆช้าๆเลยนะฮะ
ช้าๆชัดๆตั้งกล้องน้องๆครับน้องๆด้านซ้ายนะครับตั้งกล้องดีๆพี่บอมจะมา slow flight อีกหนึ่งครั้ง ด้วยความเร็วเพียง50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ฮะทำได้จริงเหรอครับ
เฮ้ยไม่รู้เหมือนกันแต่ลองดูนะฮะ
ไม่รู้นะอ้าวเราจับคือไม่ต้องจับตายังไม่ต้องยกกล้องก็ได้นะครับถ้าอัดวิดีโอเมมจะเต็มก่อนนะครับเพราะว่าอันนี้
ช้ามาก
slow flight แบบสุดๆเอาละครับเห็นอ้าวเขาเปิดไฟทำไมครับ
เราจะได้เห็นชัดๆว่าเขากำลังเข้ามานะฮะ
อ๋อ ยังไม่มืดเลย
ยังไม่
ยังไม่มืดเลยพี่บอมเปิดไฟทำไมก็ไม่รู้นะฮะอันนี้คือการกางล้อกางล้อ
ใช่ครับกลางล้อกลางล้อ
แต่ไม่ได้ลงนะครับไม่ได้ลงนะกางล้อเพื่อบินช้าๆ
ให้ เป็นแรงต้านอากาศนะครับจะได้บินช้าได้นะครับ
เราจะได้รู้ว่าเครื่องบิน AT6 มีกี่ล้อ
มาแล้วนะครับ
AT6 มีทั้งหมด
กี่ล้อครับช่วยนับหน่อยฮะ
กี่ล้อครับ
กี่ล้อครับน้องๆครับ
ส
เอา3 ล้อฮะเป็นคนขับ3
ามล้อนะครับ
ล้ออากาศอยู่แล้วครับผม
ถ้าเล่นแมนยูอีกเดี๋ยว พอสำนักเอ็มผมจะว่าเอานะ
เก็บไว้ดีกว่าครับเก็บไว้ดีกว่า
จะบอกว่า AT6 3ล้อแต่แมนยู3-0 อยู่นี่ด้วยนะไปต่อครับ AT6 ครับผมไปแล้วนะสำหรับ
ไปแล้วฮะ
slow flight เมื่อสักครู่ นะฮะ
Low brake นะครับแล้วก็ทำ aileron roll นะฮะ
มาแล้วครับเหนือศีรษะของพวกเรา
มาเลยครับผม
ช้า on brake นี่เป็นไงฮะ
on brake
ขึ้นไปแล้วโอ้โหอันนี้คือ
สูงขึ้นไป ยังไงครับ
การ low brake ก็คือการบินต่ำๆบินต่ำๆมามองดูพวกเราก่อน
ใช่ ถูกต้อง
แล้วค่อยเหยียบเบรกใช่ไหมเหยียบเบรก
ไม่ใช่ฮะ
แล้วก็ไปกางล้อ
เขาเรียกการมันเป็นเหมือนการลงสนามของเครื่องบินนะฮะ
อ๋อโอเคครับ
ของเครื่องบินที่เป็นเครื่องบินรบของเราเนี้ยตอนนั้นเนี่ยเขาจะไม่ได้ลงมาตรงๆนะครับเขาจะสามารถทำได้มากกว่านั้นจะค่อยม้วน
ครับ ม้วนลงนี่ฮะอันนี้คือการม้วนลงเลยใช่ไหมครับ
ลง
ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเรามาดูกัน
เรามาดูกันว่าจะม้วนลงแต่พี่บอมบอกว่าผมยังไม่อยากลงผมขออีกรอบได้ไหมฮะเผื่อน้องๆแบบยังไม่จุใจ ยังไม่จุใจ
ผ่านแล้วนะ
เดี๋ยวขอกลับมาอีกหนึ่งรอบในการ low brake แบบต่ำๆเลย
ถูกต้อง
เมื่อสักครู่นี้ที่ 500 ฟุต แต่ครั้งนี้ 100 ฟุต โอ้เอาละ
มา
มาด้วยความเร็วสูงสุด
เห็นหน้านักบินไหมครับ
และ
บอกมือนักบินหน่อย สวัสดีครับพี่บอม
สวัสดีครับ ไปแล้ว มาแล้วแล้วก็ไปแล้วไปไหนครับพี่บอมกลับมาก่อน
เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา
อ๋อเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา
เดี๋ยวกลับมาให้น้องๆเห็นหน้าชัดๆเลย
นี่ไปแล้วฮะทำการ low brake หนึ่งรอบหมุนก่อนด้วยโอ้โห
นี่คนนี้เอโลไปก่อนเอโลไปก่อน
แม่ เป็นไงฮะ
บอกว่าโรเบกธรรมดาไม่ได้
ไม่ได้นะครับ
ขอโทษหน่อยขอโทษหน่อย
ขอนิดนึงขอนิดนึงขอหมุนหน่อย ยังไม่ตึงมือยังไม่ตึงมือต้องบอกว่า AT6 เนี่ยปกติเนี่ยบินได้นานและไกลมากนะครับวันนี้
ผมว่า7 ชั่วโมงกว่านะยังไม่ลงเลยนะฮะ
ครับเพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนพี่น้องประชาชนลงเสร็จเหมือนเดิมครับ มีสัมภาษณ์พิเศษและ
ถูกต้อง
มาดูว่าใครอยากได้ของที่ระลึกจากพี่บอม
นี่
รอก่อนวันนี้พี่บอมเขาเตรียมมาด้วยนะครับ
พี่บอ มบอกว่าอยู่ในชุดเนี่ยที่แน่นๆเนี่ยไม่ใช่อะไรนะของที่ระลึกทั้งนั้นเลย
ครับ ครับผม ของที่ระลึกทั้งนั้นเลยนะครับ และที่สำคัญเรามาดูว่านักบิน S16 นักบินกิฟเพนนักบิน AT6 แต่งตัวเหมือนกันหรือไม่
ครับ ดูดีๆดูดีๆนะฮะ
ดูดีๆต้องบอกว่านักบินแต่ละ เครื่องบินเนี่ยก็จะมีการสไตล์การแต่งตัวแตกต่างไป
ใช่ครับเนื่องด้วยเครื่องบินก็บินแตกต่างกันนะครับ
ครับ
คนละแบบกันเนี่ยการแต่งตัวก็จะต้องแต่งตัวให้เหมาะสมกับเครื่องบินแต่ละแบบนั่นเองนะครับ
ถูกต้องครับ และด้านหน้าของเรานะเป็นการโชว์ขับรถเกาะหมู่กัน3 คันนะครับของ
ขนาดขับรถ
ขับรถโชว์
ยังก่อหมู่นะฮะ
เราเอามาโชว์หมดแม้กระทั่งรถงาแซะนะครับ หรือว่ารถโฟล์คลิฟต์เราก็เอามาโชว์นะครับวันนี้
วันนี้มาโชว์ทุกอย่างเลยนะครับเนี่ย
โชว์ทุกอย่างเลยนะครับ
โอ้ ยอดนะฮะทุกองค์คาพยพของกองทัพอากาศ
ใช่ครับเรา
มาโชว์ให้น้องๆได้รับชมกันนะฮะ
ต้องบอกว่าฝากประชาสัมพันธ์นะครับใครถ่ายภาพได้แล้วสวยๆนะครับที่จริงเรา
ครับ
ไม่อยากให้ถ่าย ถ้าไม่โพสต์อ่ะไม่อยากให้ถ่ายแต่ถ้าถ่ายแล้ว
แต่ <laughs> พอนะถ้าถ่ายแล้วโพสต์ด้วย
โพสต์แชร์ออกไปให้กับพวกเราชาวกองทัพอากาศหน่อยครับว่าเรามีงานวันเด็ก
นะครับ ถูกต้อง
ไม่ว่าจะเป็นที่ดอนเมืองโคราชตาคีเชียงใหม่สุราษฎร์หาดใหญ่ทุกที่ทุกทางของกองทัพ
ไล่เท่าไหร่ก็ไม่หมดเยอะมากจริง
ของทุกกองบิน รวมถึงโรงเรียนการบินด้วย
ใช่นะครับ
นะครับ ก็
ลงมาแล้วนะครับสำหรับเครื่องบิน AT-6 จะทำการ
ลงมาแล้ ว
landing บริเวณ รันเวย์21นะฮะ
21คืออะไรครับทำไมต้อง21
เป็นทิศทางครับเอาไว้ใช้บอกทิศทางรันเวย์ว่าตรงนั้นคืออะไร
เป็นทิศทาง อ๋อเป็นเลขใช่ไหมเป็นเลข
รันเวย์อะไรเป็นเลขครับลงมาแล้วนะครับสำหรับเครื่องบิน AT-6 นะครับ
ครับอันนี้ short field ไหมฮะ
short field นี่คือลงมาถึงลงสั้นเหรอ
ลงสั้นนี่ฮะเพิ่งลงหลัง ATR เราดูว่าพี่บอมจะเบรกได้เหมือนกิฟเพนหรือไม่
เอาลงมาแล้วนะฮะ
นี่โอ้โหเป็นไงฮะ
เขานี่เท่จริงนะฮะ
คอไซเครื่องเขาคืออะไรฮะวูล์ฟเวอรีน
บูเบอรีนบอกว่ามีความดุดันมีความเรียกว่าแข็งแกร่งนะเหมือนบูเบอรีน
ครับผม เดี๋ยวถ้าเครื่องมาใกล้เราจะเห็นเขี้ยวของวูล์ฟเวอรีนนะครับที่อยู่เขามีเขี้ยวด้วยนะครับ
เขาติดเขี้ยวด้วยนะฮะ
เขี้ยวเล็บใหม่ของกองทัพอากาศนะครับสำหรับ AT6 นะครับบอโจมตีเบานะครับ
เดี๋ยวจะมาให้น้องๆได้รับชมกันอย่างเต็มตาบริเวณด้านหน้านี้เลยนะครับเขาจะทำการแท็กซี่หรือว่าขับเคลื่อนอากาศยานบนพื้นนะครับ